มาดู AJ นะ AJ ทิศทางของกราฟเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะลากฟิโบนัชชี ให้ดูราคานะครับ ก่อนอื่นมาดู ฟิโบนัชชี retracement ก่อน นะครับผมก็จุด พักตัวแล้วผมมาลาก ฟิโบนัชชีจาก นะครับ ลากไปข้างบน เนี่ย time frame H4 เลยนะครับลากดูเป้าหมาย ทำไมถึงเอา time frame H4 เพราะว่ามันเห็นยอดภูเขาที่ชัดกว่าH1 นะครับ มาดู นะครับมันขึ้นไป เนี่ย นะครับ มันขึ้นไป ระดับนี้แล้วมันย่อตัวลงมาพักตัวที่ระดับ51 50.2 50.0 ครับ แล้ว ติดตัวขึ้นไป 50.0 เราเอา 0 จุดกลับตัว 100มาแทน 0อยู่ข้างบนนะครับ ร้อยมาแทนที่ มันจะขึ้นไปที่ 50% พักตัวที่ 50% นะครับ เนี่ยพักตัวที่ 50% นั่นเนี่ย มันอาจจะลงมานะครับเนี่ย มันอาจจะลงมา เพราะมันพักตัวที่ระดับ 50% เลือกทางนะครับ เห็นไหม 50% เนี่ย เกิดโดจิตัวเนี้ย นะครับ ทีนี้เรามาลากฟิโบ expansion ดูนะครับ ทางเฟรม H4 เพื่อจะดูเป้าหมายราคา ลากที่ว่างไปก่อน เป้าหมายราคาอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้ามันเป็นไปได้เพราะมันกลับตัว 50% นะ โอกาสที่จะลงได้นะครับ เพราะมันคือ เนี่ยมาลงมาที่นี่นะครับเป้าหมายของมันอยู่นี่ เป้าหมายของมันอยู่ที่นี่ ถึง100ได้เนี่ยซึ่งเนี้ยนะครับ เป้าหมายของมันนะครับ 61.8 ก็ได้ 101 261.8 เนี่ย ดูเลขนะครับมาดูเลขเนี่ย มันจะมาถึงระดับนี้เลยนะครับ ของ AJ เนี่ยถ้าจะลงนะ ระดับ 50% มันเลือกมันบอกบ่งบอก 50% ของการไปต่อ 50% ของการกลับตัวนะ แต่นัยยะหนึ่งที่น่าจะ เป็นทางเลือกหนึ่งก็คือ ดู time frame ใหญ่เนี่ย ดี เนี่ย time frame เนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้บ้างเนี่ย มันบ่งบอกว่ามันไปชนแนวต้านนะครับเนี่ย แนวต้านเนี่ยแนวต้านนี้แข็งแกร่งมากเนี่ย แล้วมันเป็นเทรนขาลงมาก่อน นะครับ มันขึ้นไป เท่าไหร่ได้ผมดูนะ ดูฟิโบให้ ดูแนวโน้ม retracement นะครับ retracement ก็มาเห็นไหม มาพื้นที่กลับตัว เดี๋ยวจะใช้สีให้แตกต่างกันนะ เส้นสีม่วงเลขสีม่วงนะ ถือว่าเข้าถึงระดับโซนกลับตัวแล้วนะ 78.6 แต่มันเลย overhead เราใช้ตัวนี้เอา ก็อยู่ในโซนกลับตัว อันนี้น่าจะได้นะ อยู่ในพื้นที่กลับตัวแล้วเนี่ยโซนกลับตัว นะครับ เนี่ยถ้าผมจะลาก Fibo นะ Fibo time frame day เลยนะ เพื่อหาเป้าหมายราคานะ จะลากจุดนี้ นะครับ ลบออกก่อนนะครับ ดู time frame ใหญ่ก่อนนะครับ เป้าหมายราคาอยู่ที่นี่ ได้สีเขียวนะครับ เป้าหมายราคานะครับ ต้องคอยอย่างเดียวต้องลงมันลงอยู่แล้วล่ะเนี่ย จุดนี้ก็ได้ครับ มันอาจจะลงมาถึงนี่นะครับมันไม่อาจลงหรอกคือ ลงมาถึงนี่นะครับ ร้อยนะ AJ มีโอกาสลงนะครับ นะครับ AJ มีโอกาสลง ถ้าดู time frame เล็ก time frame ใหญ่ H Daily ลงนะครับ เห็นไหมนะกราฟมันขึ้นระดับ 78 61.8 78.6 นะครับ เนี่ย ลากเส้นฟิโบนัชชี ให้เห็นนะครับ น่าจะลงได้นะครับ ทีนี้มาดู time frame ย่อยนะครับ time frame H4 นะครับ H4 เนี่ยผมลากไว้เนี่ยเห็นไหม ก็ลงระดับเนี้ยลงได้นะครับนะ ถ้ามัน confirm ว่ามันเป็นจุดกลับตัวนะ มีข้อแม้ แต่ก็ wave มันก็บอกชัดเจนนะมันปิดตัว ราคาปิดตัวแบบนี้นะครับ มันมีแท่งกลับตัวคือแท่ง doji ตัวนี้ เนี่ยแท่งเนี้ยอยู่เหนือราคาเมื่อไหร่อ่ะมันจะทำให้เราเห็นว่ามันเหมือนมัน อันเนี้ยอะไรว่า evening star นะไอ้ shooting star ตัวเนี้ย โดจิ เป็นแท่งโดจิ นะครับ ตัวนี้ก็โดจิเห็นไหมมัน หลายหนนะข้างบนเนี่ย ไอ้นี่มันอยู่เหนือเมื่อไหร่เนี่ย พวกเนี้ย โดจิอยู่เหนือเมื่อไหร่มัน เนี่ยมันเป็นโดจิมาก่อนอันนี้ก็โดจิ โดจิแรงซื้อมันหมดแล้วไงมีแรงต้านจากแรงขายลงมา นะครับ ในแนวต้าน มีต้านจากการขายเราซื้อขึ้นไปต้านลงมา ที่สำคัญคือตัวนี้ แท่งเทียนตัวนี้ มันบอกอีกรอบนึง มันลง มาดูระดับ Fibonacci retracement นะ ระดับการลง ฟิโบเป็นคน กำหนด ทิศทางนะ ฮะ มันลงมาที่ จากจุดเคยขึ้นจุดลงมาที่ ระดับ 61.8 ก็ถือว่าระดับที่มัน จะกลับตัวแล้วครับ ระดับที่มันจะกลับตัวจริงๆด้วย เส้นเอาไว้ชัดๆอันนี้ เห็นไหม ตรงกับตัวแล้วครับนะ ระดับลงมาที่ 61.8 เป็นการ confirm กลับตัว เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับพื้นที่กลับตัว 61.8 เส้นสีแดงนะครับเนี่ย โอเคนี่มันย่อตัวขึ้นไปก่อนเพื่อจะลงนะครับ ดึงตัวลงมา ก็ Fibo Expansion มาช่วย Fibo Expansion นี่ ขาลง ครับ Fibo มาช่วย เอา Fibo มาช่วย เนี่ยมันมาถึงนี่เลยฮะ มาถึง200 400% ได้นะครับเนี่ย มันไปได้นะครับมันลงได้นะครับเนี่ย เริ่มลงแล้วเริ่มกลับตัวแล้วครับ มาดูก่อนหน้าก่อนผมให้ดูก่อนหน้านะ ผมจะแบ็คให้ดูก่อนหน้า backtest ให้ดูนะ เห็นอะไรไหมครับ มันจิ้นที่ เห็นไหมพี่โบ เนี่ยมันลงมา มันย่อตัวขึ้นมานี่เห็นไหม161 61.8นะครับเป้าหมายอยู่ตรงนี้ ไม่ลงต่อ อีกอันหนึ่ง จะ backtest ให้ดู นะครับ เฟรม H4 เนี่ย มันเป็นไปได้ที่จะขึ้นต่อ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะที่น่าจะเป็นเรื่องของการกลับตัวก็คือ ไปชน แนวต้านที่ time frame day เนี่ย ชนแนวต้านนะ ครับ และ Fibo มันก็บ่งบอกว่าอยู่พื้นที่กลับตัว นะครับเนี่ย 78.6 61.8 ของ time frame day นะ เนี่ย time frame day เส้น 78ลากแนวโน้มจากฝั่งเนี้ยนะครับ post retracement นะ ลากฝั่งเนี้ยนะครับ ลงมา มันก็จะเห็นเป้าหมายราคาอยู่ นี่ครับ นะครับมันน่าจะกลับตัวได้แล้ว น่าจะเป็นขาลงได้แล้ว นะครับ น่าจะเป็นขาลงได้แล้ว AJ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ